สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเรือเล่าคนรักสองมาโขงนะครับ ตอนนี้เฮฟวี่ยังอยู่ลาวนะครับเนาะมาซอยงานขาวดำน้องฮักคนหนึ่งนะครับ แต่เห็นคลิปเสี่ยเมืองอุดรเจ้าของสวนทุเรียนโดนหลอก ไอโฟนสี่ห้าหมื่นนะครับเนาะกับเงินสดห้าหมื่นบาทอ่าสาวลาวนะครับคบกันในโซเชียลเขาหลอกให้ฮักนะครับนะคลิปนี้ก็ดึงสติกันนะครับ ให้เขามาแบบนี้นะครับ มักสาวลาวนะครับนะ อย่าไปวิดีโอคอลนะครับนะก็คือจังปีแสงนครพนมเฮากับวิดีโอคอลเขาตกลงว่าจะมาอ่าทำพาสปอร์ตให้เขาเป็นหมื่นเขาก็บ่มานะครับนะแล้วก็หัวหน้าอ่าหนุ่มสุรินทร์ถ้าเฮ็ดงานอยู่กทมผมก็ได้บอกหัวหน้าไปแล้วหัวหน้าก็เงียบแล้วครับหัวหน้าก็เชื่ออยู่ ผมก็สอบถามไปทั้งคอนเทนต์แบบนี้แหละครับเนาะว่าสมควรโอนบ่เงิน สี่พัน ทำพาสปอร์ตนะแล้วกับค่ารถ สี่พันนะสาวจะมาหานะครับนะ เอฟซีกับฟันธงคอมเมนต์ก็มาบอกแล้วครับว่าบ่สมควรโอนหัวหน้าเพิ่นก็เชื่อแล้วครับนะโอนไปก็หายซื่อๆครับเงินนะครับ คือจักเสี่ยสวนทุเรียนเมืองอุดรนะครับที่เป็นข่าวในช่องใหญ่น่ะโอน ไอโฟน ไปโอนซื้อ ไอโฟน ส่งไปก็ สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะ ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max อ่ะแล้วก็เงินดีห้าหมื่นบาทว่าจะเข้ามาหานะครับเนาะนี่แหละครับหนุ่มวัยหกสิบสองปีนะครับเนาะตามเป็นข่าวนะครับเนาะอ่านี่คือเรื่องจริงครับเนี่ยเนี่ยนี่คือเมืองเซโนนะครับ ผมก็มางานขาวดำน้องเขานะครับเนาะน้องฮักมาฮอดมาถึงแบบนี้เลยครับบ่ต้องไปโอนครับ มักสาวลาวก็ต้องมาหาในเมืองลาวครับ ชอบกินปลาก็ต้องไปหาในน้ำในตลาดนะครับนะชอบดูสัตว์ก็เป็นสวนสัตว์และไปในป่านะครับอ่าชอบสิ่งไหนไปสิ่งนั้นนะครับนะบ่ต้องโอนครับโฟนอินมันก็มีความสุขเห็นหน้าเห็นตากันซื่อๆครับส่วนส่วนหลายก็สวมเขาให้กันสวมโขนนะครับนะอ่าเขามีลูกมีผัวอยู่บางบางครั้งอ่ะเขาไปพูดคุยกับเมียเขาเป็นบาปกรรมนะครับเนาะอ่าบ่ว่าสาวลาวในโซเชียลหรือสาวลาวเปิดใจครับให้ไปฮอดไปถึงครับอ่าผมบอกหลายๆคลิปบางคนก็แซะผมมาเออพูดใส่ร้ายป้ายสีเขาทำไมมันบ่แม่นครับ ให้เข้าใจว่าผมดึงสติคนไทยหรือคนลาวที่สูงวัยที่ชอบกดเงินโอนไวนะครับนะหนึ่งพันสองพันสามพันก็คือเงินนี่ก็นะครับนี่ครับในโค้งวงเวียนอ่าเซโนนะครับเนี่ยนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นให้ไปฮอดไปถึงไปหานะครับ อย่าโอนซื่อๆครับนะเนี่ยผมมางานอ่าขาวดำน้องร้อยกับน้องพันน่ะสาวเปิดใจและสาวลาวบ่เปิดใจเพียบครับ นั่งอ่ากินเบียร์นั่งหยอกกับผมเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นอ้ายเป็นชายเป็นน้องเป็นนุงหลายคนครับเนี่ยมีงานบุญงานดองงานแต่งงานขาวดำนี่เขามาหาเลยครับ สาวเพียบ อ่าส่วนหลายก็ไปกทมส่วนหลายเขากลับกลับมาจากกทมมาซอยงาน กันนะครับส่วนหลายก็อยู่บ้านๆก็มีนะครับทั้งแม่ห้างแม่หม้ายหลายนะครับเนี่ย ต้องมาแบบนี้ครับ มาแลกเฟซแลกไลน์กันเลยนะผมบ่ไหวแล้วครับนะแลกเลขเฟซแลกไลน์จนบ่ไหวแล้ว นะครับนะเห็นเฮฟวี่นั่งคุยกับสาวคนนั้นคนนี้บางคนก็อิจฉาล่ะ อ่ามันใส่ผมนะผมมาทำคอนเทนต์หาเงินในอากาศครับ มาเที่ยวมาเรียนสาวมาเที่ยว อ่าผับเที่ยวบาร์ก็ขึ้นน้ำด้วยนะครับเนาะ ผมเสมอตัวได้เงินในช่องโซเชียลนิดน้อยครับ ควักทุนตลอดนะครับนะ เนี่ยผมมาซอยงานน้องร้อยกับน้องพันเนี่ยมีหนุ่มต่างประเทศฝากมาหาพันนะครับเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนะครับนะก็ซอยเหลือกันไปนะครับแล้วก็หนุ่มไทยสองสามร้อยก็ซื้อน้ำนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะแรงเลยครับผมก็จะขับรถกลับนะครับเนาะ ภาพก็มั่วๆนะครับเพราะว่าสะท้อนแสงนะครับเนี่ย เขามาฮอดมาถึงแบบนี้เนี่ยรถโดยสารเขาต้องหนาผมนี่ครับขับรถแบบนี้ก็ได้ครับนี่ขึ้นรถโดยสารก็หกสิบบาท จากเซโนไปสะหวันนะเขตจากสะหวันนะเขตไปเซโนประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาท เนี่ยครับรถสองแถวบ้านเขาเนี่ย แต่ขับรถบ้านเขาต้องระวังมันยากมันไม่มีเส้นขาวเส้นปะ ด่านก็เยอะนะครับ เขาตรวจเอกสารคุณต้องเตรียมพร้อมใบขับขี่เอกสารประกงประกันบ้านเขานะครับถ้ารถมาเองอ่ะ เข้ามาถึงแบบนี้ดีกว่าเนี่ยครับเขาแซงก็แซงตามไปนะครับ เราอย่าชะล่าใจนะครับนะเร่งเครื่องให้ดี นะครับเพราะว่ามีเลนเดียวแซงทางโค้งด้วยนะครับ อ่าขับขวาแซงซ้ายนะครับ อาณานิคมฝรั่งเศสก็ต้องรู้กันแบบนี้แหละ นะครับนะรถต้องสภาพดีไม่เสียกลางทางก็เป็นเรื่องอีกแล้วนะครับ อ่าเขาไปสปป.ลาวไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เนี่ยถนนเซโนมาสะหวันนะเขตต้นไม้ร่มรื่นนะครับนี่กำลังจะเข้าเมืองสวัสสะหวันนะเขตนะครับเนี่ยผมกำลังจะกลับ บนถนนทางเป็นแบบนี้นะครับตอนบ่ายสามสี่โมงเนี่ย เนี่ยผมใกล้จะถึงวงเวียนแล้วนะครับเนี่ย ด่านตำรวจขวามือ โรงแรมเพียบ ร้านดื่มร้านกินเพียบร้านปิ้งเป็ดวัวหันแบ้หันเพียบนะครับนะ ขอให้มีเงิน ถามว่ามีเงินเท่าไหร่ไปเที่ยวสปป.ลาวนะ อย่างน้อยสามหมื่นบาทนะครับถ้าคุณอยู่สามวันสามคืน ถามว่าใช้จ่ายอะไรมันจะอัตโนมัติ ถ้าต่ำกว่าสองสามหมื่นไม่ต้องไปนะครับถ้าท่านคิดเสียดายเงินท่านประหยัดไม่ต้องไปไม่ต้องเที่ยวไม่ต้องหาความสุข อ่านะครับวนเวียนในเสาผมก็เลี้ยวขวากลับบ้านแล้วครับเนี่ย นะครับย้ำนะครับ ขี้เหนียวไม่ได้เมียนะครับนะขี้เหนียวไม่มีความสุข ขี้เหนียวสมควรเหนียวนะครับไม่สมควรเหนียวไม่น่าเหนียวนะครับนะ รักสาวลาวต้องมาประเทศลาวหรือจีบสาวลาวในประเทศไทย อ่าต้องแฟร์พร้อมที่จะควักจ่ายนะครับ ไหนๆท่านก็โอนแล้วทำไมเก็บเงินที่ท่านโอนเข้ามาหาดีกว่า ผมย้ำทุกคลิป นี่ไม่ได้ แซะใครนะครับเอาเรื่องจริงมาคุยกันผมมีแต่เรื่องจริงมาคุยกันทั้งนั้นนะครับนะ ไม่ได้นินทากาเลใคร ไม่ได้ว่าใคร แต่ว่าท่านโอนน่ะมีคนมาบอกผมหลายๆท่านนะครับโอนมาวันนี้วันนั้นสองพันวันนี้ก็สามพัน เขาวิดีโอคอลน่าเชื่อถือ อ่ามีแต่เขาจะว่าจะเข้ามาหาว่าจะให้เขาเราเข้าไปหา พอคุยไปคุยไปโอนไปโดนบล็อกเราเฉยมันก็มีนี่แหละครับผมถึงอยากให้มาถึงมาหานะครับ สาวคนไหนที่เรานัดไม่มาไม่ให้เราเจอ ไม่ว่าจะมากับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนฝูงเราน่ะ หรือเพื่อนฝูงเขาถ้าเขาไม่มาตามนัดเราอย่าไปคบ หลอกเอาเงินเราทั้งนั้นนะครับนะ เราท่องไว้ไม่มีใครชอบคนที่แก่กว่า มีส่วนน้อยแต่ถามว่ามีไหมมี ขอให้ไปถึงไปหาไปหยอกทำลิงหยอกไก่ก็งับไปนะครับนะนี่ด่านสปป.ลาวนะครับ ค่าขากลับไม่แพงเหมือนค่าเข้ามานะ เนี่ยครับตรงตู้แรกเสียหกสิบบาทเนี่ยเก็บค่าผ่านด่านแล้วผมก็มายังอยู่ในลาวอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ซิมใช้ได้ถึงตรงนี้นะ ท่านต้องเปลี่ยนซิมเป็นไทยเราแล้วเนี่ย จะขึ้นสะพานอ่า สะพานข้ามแม่น้ำโขงมิตรภาพมุกดาหารแล้วนะครับ ตรงกลางสะพานไม่มีคลื่นแล้วนะครับคุณต้องเปลี่ยนซิมนะขาออกมานี่คือประสบการณ์ คุณต้องซื้อซิมลาวมันสามร้อยเอาพาสปอร์ตจดทะเบียนนะครับ นี่กลางแม่น้ำโขงนะครับเนี่ยสะพานผมก็กลับนะครับหลังจากไปช่วยงาน ขาวดำของคุณแม่น้องคนหนึ่งเพราะเขาเคยลาบเป็ดให้เรากินเรา ซึ้งบุญคุณนะครับเราไปกับหนุ่มเกาหลีน้องเขาต้อนรับดีคุณแม่เขาต้อนรับดี ตอนนี้เขา ไม่มีเสาหลักแล้วทั้งคุณพ่อคุณแม่ นะครับ น้องคนหนึ่งเป็นแม่ห้างน้องคนหนึ่งยังโสดนะครับโสดทั้งสองคน ใครจะจีบน้องเขาก็นั่นแหละครับไปหาได้เลยตอนนี้เขายังเฟ้งฟางไม่มี อ่า เสาหลักแล้วนะครับนะไม่รู้เขาจะอยู่กันยังไงผมก็แค่ให้ได้ให้ให้แต่ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าสาวลาวสาวไทยสาวในโซเชียลเนี่ยเขาก็นั่นแหละ อ่าเป็นแค่โขนนะครับหลอกต้มกันนะครับนะ ต้องไปถึงตัวนะครับมันไม่ตรงปกนะครับถ้าเราไม่ไปถึงตัวนะครับไม่เห็นตัวเป็นๆมันจะแต่งดองกันได้ยังไงแต่งงานกันได้ยังไงครับในเมื่อเราไม่เห็นตัวตนกัน มีแต่ โฟนอินอยู่อย่างเงี้ยจะจะดูกันได้ยังไงนะครับนะ นี่ผมก็จะเข้าเขตฝั่งไทยแล้วมันมีไฟแดงนะครับระวังนะครับทางสวนเลนเลนตัดกันนะ นี่คือเอาประสบการณ์ตรงมาคุยกันเลยนะครับ ไม่ใช่นั่งเทียนนะ นะครับไม่นั่งเทียนเลยครับเอาประสบการณ์จริงมาคุยกัน นะครับรักสาวเราต้องไปหาในฝั่งลาวไปทำความรู้จักสนิทสนมกับญาติผู้ใหญ่เขาด้วย ไม่ใช่จีบแต่เขาอย่างเดียวญาติผู้ใหญ่เขาไม่เอออกับคุณก็ไม่ได้แต่งดองกันนะครับ สินสอดก็ไม่แพงมันติดได้นะครับ อ่าถึงคุณจะอายุมากลองเข้าไปทีผมก็ห้าสิบเหมือนกันแล้ว ทำไมผมมีสาวเยอะแยะนะครับเนาะ เพียงแต่เราไม่อยากแต่งงานเท่านั้นแหละนะครับเห็นใจหนุ่มไทยทุกคนนะครับผมให้กำลังใจทุกท่าน ที่พูดไม่ได้แซะไม่ได้วนินทานะครับอย่าเข้าใจผมผิดนะ บางคนที่อกหักจากสาวลาวเออเฮฟวี่ไปพูดให้คนโน้นคนนี้มันไม่ใช่ ผมดึงสติคุณอย่าโอนไวถามตัวเองที่ว่าเสียเงินให้สาวลาวเท่าไหร่แต่ละคนเนี่ย ไม่น้อยก็มากตั้งแต่ซื้อเฟซขายไลน์นั่นแหละคุณยังไม่รู้ตัวอีกว่าคุณโดนหลอกคุณเสียเงินนะครับคุณโอนไปทำเพื่ออะไรผมถามหน่อยสิ มันต้องก็ไปหาไปถึงไปถึงตัวหมูไปไก่มานะครับ ถ้าคุณไม่ชอบสาวลาวไม่ชอบเป็นหมู่เป็นพันธะคุณก็นั่นดิกลางคืนน่ะสาวนั่งดิ้งเยอะแยะ ถามว่าไทยๆมีไม่มีแต่แก อายุมากไม่เอาเหี่ยวย่น นะครับในประเทศเพื่อนบ้านเรายังอ้อๆอยู่ อ่าเก่าเขามาใหม่เราเอาเหรอนะครับ นี่นะครับพูดแค่นี้นะครับพูดไปก็หาว่าผมไปพูดนั่นนี่นะครับนะธรรมดาผมเป็นคนอารมณ์ดีนะครับนิสัยก็ใช้ได้อยู่ ถ้าใครรักสาวลาวก็เข้าไปหาไปถึงนะครับแต่เงินต้องถึงด้วยนะ นะครับขอบคุณเข้าใจนะครับ สวัสดีครับ